อันว่าลูกน่ะยังน้อยๆอยู่บ่ลูกเจ้าน่ะ
ยังน้อย
ผู้ใหญ่สุดจักปี
ผู้ใหญ่สิบสองปี
ผู้ใหญ่สิบสองปีผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้
ผู้หญิง
ผู้หญิง
แต่
ผู้หนึ่งมาสิบปีกับผู้หญิง
เออ
ได้เฮียนมาทุกคนบ่
เห็น
ได้เรียนหนังสืออยู่บ่
เออ
เรียนเรียนมาสุคน
ผู้หนึ่งนะ
เออ
จากมหนึ่งบ่มสามบ่เขาไม่รู้นะลืมเลยเขาเอา
อื
ผู้น้อยๆนะมหนึ่งผู้น้อยผู้หนึ่งอีก
ม
บ้านจนบ่จื้อฮอดลูกเฮียนอยู่ห้องไหน
เออไม่รู้จักเขาไปถามเขาเขามาเขาดิ้นเดี๋ยวไม่รู้จักเขา
แล้ว แล้ววันนี้ลูกผู้น้อย
ใช่
ลูกผู้น้อยเจ้าจักจักปีเอ้ย
ลูกน้อยนะ
เข้ามาพี่เข้ามาพี่
สี่
ฝนตกฝนตก
ลูกน้อยนะ
เนาะ
ลูกน้อยสี่ปี
โอ้ ทั้งหมดทั้งมวลจะคนนะหกคน
หกคน
หกคน เออบ่ธรรมดาอะไรบ่อะไรแต่เก่านี่ซ้ำเอื้อยลูกต้องใหญ่แล้วเนาะ
แม่
อันนี้ลูกเรายังสิบสองปี
อายุจักปีเลยจ้ะ
ได้แล้วบ่สี่สิบเนาะ
จักว่าแหล้ว
เจ้าเจ้า
แม่ ได้แม่น้อยได้เอ้ยสี่สิบ
สี่สิบปลายเลยนี่
โอ้ยสำคัญแหละจากกัน
<laughs>
สำคัญแหละ
โดยเออหมายความว่าหมู่หมู่เดียวกันนะนี่เนาะ
แม่น
ลูก
พ่อมาพ่อเพื่อนขายปลา
ประมาณประมาณสี่สิบตีเอ้ยหมายความว่าเอาผัวซ่าเติบเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้าผัวใจอายุจักปี
มีหูจักไหมลูกหลาน
รู้จัก
มีหูจัก
ทุกเวียกก็ได้เท่าไว้เนาะ
แม่ละโอ้ยไปหาละไม้คู่มือคู่มือคันไม่ได้หาละไม้ไม่ได้เงินลูกไปโรงเรียน
อ่าตื่นแต่จักโมงไปหาทำไม ไม่ใช่ลูกว่าสิว่า
ป้าฝนตกฝนลิ้นพี่น้องไอ้ตื่นเช้ามาอ่ายังบ่ทันได้ไปใส่ใส่เอ่อทางไหนเลยมื้อนี้มานี่มานี่มานี่โอ้ยฝนตกก็มาแต่ไสนั่นน่ะ
โอ้ยมาแต่บ้านนั่นแหละ
เออโดยโดยอ่าเอื้อยมาขายยังนั่นน่ะ
หายปลาเขาเอ้ย
มาขายปลา
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาพี่น้องเนาะอ่า
ไปแน่
โดยมาอันเอาเข้ามาอีกเอื้อยฝนตกอยู่หั่น
โอ้ยังยังแค่นี้นะ
ไม่ได้เลย
โอ้เงิน
เงินเปย์
เป้
สี่สิบ
คน
เงินเป
คนโพไทยบ่เจ้านะ
มีละเทิง
เราเทิงคือว่าภาษาโพไทยค่ะ
แน่จะเว้าผู้ไทยทุกคนก็เว้าผู้ไทย
โอ้มันอยู่ใจเป็น
โดยสบายดีเด้อเอาเอื้อยสบายดีสบายดีเจ้า มาแต่บ้านไหนนั่นน่ะ
มาจากบ้านอันนี้แหละบ้านนู้นอันนี้แล้ว
เออขายปลาขายปลาพี่เหลือใช่บ่ไรบ้างค่ะ
ไปเย็นวะ
ปลาเออเพิ่นเอิ้นปลาเย็นบ่
ปลาดุกเนาะ
ปลาดุก
แม่น
ปลาดุกปอปลาดุกพันมือเอื้อยนี่นะ
ยัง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 ได้ยังบ่ทันพัน
<laughs> ปลาดุกปลาดุกหน้าหรือปลาดุกยังนี่นะ
ปลาดุกหนานี่แล้วมันปลาดุกพันขึ้นเนาะ มันมา
โดยตัวนี้น่าจะเพิ่นเลี้ยงแล้วมันมา
เออ
อืม
ตามน้ำตัวนี้
โดยโดย
มันมาแต่ตังเท
เอื้อยจะขายเท่าไรเอื้อยจะขายเท่าไร
แสนเช้าซอยแน่
แสนเช้า
แสนเศร้า
เออ
เออบุรุษบุลุยเลยบ่
เอาไปแสนหนึ่งจะไปหลุหลานเลย
<laughs> อ้าวซื้อของมันก็ต้องมีต่อมีอีกนี่เด้อเนาะยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกฝนตกเอื้อยยับเข้ามาอีก เพื่อนเอื้อยอยู่หม่องไหนน่ะขออนุญาตถามยับมาโนดมาโนดบ่ต้องถอดก็ได้เกิบนะบ่เอื้อย
เอาเอ้ยก็บังเป๊ะๆที่เขาเอ้ย
บ่เอื้อยเพื่อนเจ้าอยู่หม่องไหนนั่นน่ะ
ยังบ่ได้ไปข้างในอยู่พี่น้อง
บ้านอันนั้นแหละ
เอ
นะฝนตก
อฝนตกกันย่างมาขายเนาะเอื้อยเนาะอันนี้ไปหารัดเอาน้ำทางมาดูว่าไหนนี่ขออนุญาตถาม
แม่ นี่พ่อเอามาแต่นา
พอมาแต่นะอู้ปลาดุก
แม่นแหละเอามาแต่นา
ปลาดุกนาเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่อันตัวนี้เนี่ย อันตัวนี้ตัวนี้นี่กับปลาดุกนาบ่เอื้อยเจ้าว่าหรือปลาดุกพันธุ์
ตัวน้อยเนี่ยเจอว่าว่าปลาดุกหนาเนาะตัวช่องโตเนี่ยปลาดุกพัน
เออปลาดุกพันเนาะ
แม่น
จังหน่อยมันก็ถึกพันก็จะซื้อไปถึกพันหมด
บางเธอกับเขาเว่าจนว่า เยอะช้ำเช้าหื่นจนมีเฮากระโดมีหู
อ๋อ อื
ปลาดุกพันน่ะ
เอ
ม
ช้ำกกโก้ยค่อยก็มีเคยเห็นเว้ย
อ
จำกโก้ย
ฉันนำโทม
เออ
อยู่ไทยนี่
แต่ว่าแต่ว่ามันมันอยู่หน้านี่ก็สีแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละแซ่
อ๋อแกงฉันไม่สมมันก็สุดยอดแล้วบ่ไรเนาะ
โอ้ยโอ้คักเด้
มันนั่นแหละ
แกงฉันไม่สมใส่อ่าต้นหอมหอมๆซะ
แม่นแม่น
ข่อยสิได้ กินสีมือลุงเธอมึงแล้วข่อยมื้อนี้เนาะคักแล้วจ้ะ
ไปแกงฉันไม่สมอยู่เฮือนน้องอันว่าหัวเด้
แม่นเนาะ
โอ้ยคักโพดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยทางจะเข้าได้เดี๋ยวบ่
เอาเข้ารถใหญ่ไปนะมันเอารถใหญ่ไปมานี่นะแต่ว่ามันคือ
อ๋อ จอดไว้นี่นะรถ
โดย
ตก ตกสิ้นเดือนพอได้เพิ่นมา
อืม
พาพายุ
แม่น
เฮิงอลีเลยฝนตก
เข้า
อยู่อยู่เฮือนน่ะเฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อย
เอ็ดนะ
เฮ็ดนาปีหนึงได้จักสอบ
ปีนี้ได้สี่สิบมีกุ้มลูกหลานเลยเขาแล้วค่อยแปดคนลูก
ลูก มีลูกมีหลานจักคน
ลูกค่อยห้าคน
ห้าคน
ลานได้ปะนี่
เออโอ้หกคนลูก
หกคน
เออหลานยังไม่ได้
มีครอบครัวเบิดแล้วบ่
หยังยังน้อยสำนี้สำนี้แต่เฮาเห็นผู้หกปีผู้สิบปีผู้สิบสองปี
เอ อ
อื
ลูกค่อยยังน้อย
มโดยโดย
เบิ่งเขาสี่สิบชอบมีกุ้มกิน
สี่สิบสองโอ้บ่คุ้มแล้วแต่เฮาไอ้อยู่เฮือนน่ะจักคนมีแต่เด็กน้อยซื่อก็ยัง
อืม อืม
ปีละร้อยปลายก็ยังเกือบบ่คุ้ม
<laughs> ขายที่นั่นน่ะ
เอา บางเทื่อมันช็อตมากก็ขายนำแล้ว
เขาผู้ได้เงินจะใช้กินนั่นกินนี่ลูกแต่ค่อยจะไม่ได้กินเพิ่มไม่ได้เงินกินแต่ข้าวมันมือมันมือ
เออเจ้าอยู่บ้านไหนจ้ะ
โดย
พออยู่บ้านไหนนี่บ้านสารนี่
บ้านห้วยสาน
มันโดยสารนี้เออ
อยู่
หน้าน่ะหน้าอยู่อยู่พี่บ่เอื้อยหรือว่าอยู่ทางอื่น
คุณในพระชิงคุณนะครับ
อ๋อภาคเซ
เออพระบ้านเออแม่นแหละพระเชง
ภาคเซไปโอ
อืม้
พระเซ
โดยโดย
เออพระเชบานชิงคุณน่ะ
พระเซ ภาษาไทยเนาะ
โดยโดย
เออน่ะนำขาอยู่นั่นหมดหมดบ้านนั่น
ภาคซี โดยโดยเอ่ออันนี้นี่เอื้อยขายแล้วจะได้จักโตแล้วอันว่าที่ผ่านมาหรือว่าหาจะมาขายให้เฮาเลยบ่นี่นะ
เออมาหาเดียวนี่แล้ว
อ๋อ
ขายคนเดียว
มักอยู่แล้วว่าแกงปลาดุกใส่อันว่าหน่อไม้ส้ม
ข่อยน่ะป่นนะข่อย
ป่นอีกแหละ
ข่อยข่อยมักป่นนะข่อยน่ะ
<laughs> ป่นเนาะ
เอ้า
โอ้แกงแกงเส้นไม้ส้มสุดยอดเลยบอกบ่เลยแม่น
มันคักไง แม่นบ่
ปลาดุกหน้านี่คักอีหลีแกงเส้นไม้ส้มพี่น้อง
แม่
เอาจะเฮ็ดแนวใดข่อย
เอ้ย กินได้เบิด
กินได้เบิดข่อยน่ะลูก
อันน่ะ ตื่นนอนมาจังบ่ทันได้ไปใส่ได้พี่น้องเอ้ยสิ
ฝนตก
อืม
ฝนเทลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแหละ
เออกบกบเพิ่นบ่ได้บ่เอ้ยกบ
ไม่ได้
กบน่ะไม่ได้เนาะ
มันหมดเออมันหมดยามแล้วกบอย่างนี้
เอ
แต่ป่าลองซังเนาะยามนี้
อ ป่ากำลังลงตีลงอัน
แม่น
ลงหยังเพิ่นเอิ้นลีเนาะ
เออแม่นเออ
ลงต้อนลงดี
ลงตอนลงลี
ลงดีเออ
อืมโดยโดยสิเอาซอยอยู่ดอกแต่ว่า อ่ารอให้ฝนเซาตกก่อนเห็นว่าก็ได้เอื้อยสิย่างเมื่อเลยบ่เห็นว่าก็ได้เปียกฟ้าเปียกฝนเลยเฮ้ย
เออ นี่คันอันนั้นสิแข่งคนทุกคนก็ได้นี่
เอ อ
ขายได้จักโตละปลานี่
<coughs>
นี่ให้กับปลาเปลื้มเมื่อกี้นี่นะฉันลืม โอ้ยปลาเค็ง
ปลาเข็ง
อืม
แม่นปลา
ขาปลาเข็งไป
โอ้ ขั้นปลาเค็งกับขั้นตัวใหญ่ปิ้งกินกับตำนี่โอ้คักเลย
นี่แต่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่ได้แต่สองนิ้วนี่นิ้วนึง
น้อยๆนะตัวนี้น้อยได้บ่เลย
เออตัวน้อย
ตัวปีนี้นะปลาปีนี้นะกับปลาปีกายนี่ก็คักอยู่ตัวใหญ่ๆโอ้ปิ้งกินก็ตำบักทั่วคัก
ๆแม่น
โอ้คักเลย
โพดแล้วนะ
เออครับแล้วก็
เบ้ามาแล้วก็หิวเลย
น้อย ลาบนี่ก็แซ่บปลาดุกนี่อ่าย่างย่าง
ย่างเอามาซับ
ย่างเนี่ยมาปอกซับมุนๆ
คันกินข้าวเอ็ดลาบจะแซ่บเนาะ
โอ้ย น้อยย่างก่อนอ่ะย่างย่างให้เมือกมันออกก่อน
เออ
อ่าวิธีเฮ็ดนี่ก็เฮาเอาขี้เถ้าเกลือเกลือก่อน รูดอันนี้ออก เออคักโพดแล้วนะ ฝนตกสิมันก็บรรยากาศแบบนี้มันก็นอนอย่างเดียวเท่านั้นแล้วไปใส่เป็ดอันนี้นะ นะ
คักเป็นยังแล้ว
โดยสบายแต่ผู้ว่าเผาหน้าเคาน์เตอร์นี่แหละเราบ่ได้ไปใส่ นอนรอเก็บเงินอยู่
เออ
สบาย
ยืนเผานี่แหละ
หน่อยฮอดเวลาอยากเวลากินก็สั่งมาเนาะว่าไรเนาะ
เลย
สิไปทางไหนขอขอขออนุญาตถามได้บ่นี่เฮาน่ะสิไปทางไหน
ฮะ จังว่านี่แหละฝนตกนี่
เออ
มันคือ
บ่เอื้อย อยู่บ้านห้วยซานนี่ มีอยู่ว่าไม่ห้างใหม่ๆเพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวแบบว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากสินะ
เออได้เอออยากเออ
มีเนาะ
มีบ่มีบ่
เออนี่เออ
อื
เพื่อนหลังใหญ่บ่
ม
เออลำไยสวน
เฮือนหลังๆใหญ่แต่ว่าเลี้ยงลูกผู้เดียวสิเนาะ
นั่นบอกที่รู้จักได้แต่ได้ลูกผู้เดียวเนี่ยมีหูกูคอยแบบ
อืม
เพื่อนเพื่อนเจ้าเด้หลังใหญ่บ่
<coughs>
เงินจะคอยน้อยๆเออลืมลืมนิดนึงลืมนึงเก้าเก้า
ซ้ำไหนซ้ำบ่กระตอบ อยู่นี่หน่อยนึง เออ
เก่าๆมุงสังกะสีหรือมุงหญ้า
มงสักที
มุงสังกะสีเนาะ
สักทีก็โฮมัดนะ
ผา ผาเด้
พากับพาโก้พาก็จะไม่จะดอกมาแล้วนะพากะ
ผา ผาไม่กระจาดนี่บ่
นี่มีแฟนนี่แหละ
ผาไม่แป้น
แม่น
อืม ถุงยางบ่มีบ่เอื้อยเฮาสิใช้ปลาดุกนี่มีบ่ถุงยาง
โอ้ไม่ได้เถอะเว้ย้
โอ ไม่ได้แล้วบัด
ไม่ได้อ๋อไม่ได้บ่เป็นอย่างนี้เขาเอาในในในถุงอันนี้เฮาก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างดอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ มาเอื้อยแล้วมาขายตากฝนมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตื่นนอนมาพ่อเลยอ่าคือเข่านี่เบิดแต่เหิงนะว่าเข่ากินนะเอื้อย
หมดสองสามเดือนนี่แล้ว
เบิดสองสามเดือนแล้ว
กินแต่ข้าวเจ้าทีนี้นะ
กินข้าวเจ้าหุงเอาเนาะ
อืมของเรา
อืมโดยโดยเพราะว่าข้าวเหนียวมันบ่พอกันกิน
แม่น
โดย
เอาเลยใช่เจ้า
ใช้ช้อนถุงเอาโดยนั่นแหละนั่นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อปลาซอยเอื้อยแล้วก่อนเพราะว่าฝนตกเป็นตะลุโตนแล้วแข่งฟ้าแข่งฝนมาอืมจับเนี่ยบ่ไรจับเนี่ยจับช่อยแล้วเนี่ย
เงียบพักเถอะบ่
โอ้ยปักได้ปักโอ้เจ็บ
เอ้ยเอ้ยเจ็บนี่บ่ได้ธรรมดาคันเอ้ยน่ะบ่ได้
กันเอ้ยนี่โอ้สุดยอดเลยนะ
<laughs>
เจ็บได้โอ้ย
มักเอ้ยนี่เนาะกินเอ้ยเนี่ยโอ้ยคือว่าสุดยอดเลยล่ะสิย่างเมื่อเลยบ่เอื้อยนี่นะ
แม่
เจ้าขี่รถจักรมาบ่ดูว่า
นี่ยางมื
ย่างเอา
แม่
อยู่นี่ก็ขายบ่ตัวนี้ก็
หายชาวพันธุ์ตัวนั้น
แม่นยังอันนั้นน่ะ
เอียนเฮาบ่กินเอียน
เอ็นเอ็นตัวนึงปลาคอตัวนึง
อ๋อโดยโดยบ่เอาเอาสมมุติบ่เอา
พ่อตายแล้ว
อืมสิบพันก็เอานี่
โดยจะขึ้นไปเอ่อเฮ็ดหยังกินเอาแต่ปลาดุกนั่นแหละไปออมใส่หน่อไม้ส้มเนาะบ่ได้เนาะ
น้อยน้อย
แม่นแซ่บแล้วแต่มันละยอด
ออมใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยมันสิสุกแล้วเอาเข้าครัวโห้ยบาดที่นี่ฟ้าโตบ่ได้เดี๋ยวไปเอาเงินมาให้ในกระเป๋ามาโดยชอกมาให้เราหน่อยเด้ออ่าเราจะขายแสนซาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าซื้อให้เราด้วยแสนซาวดูตนเอื้อยเราเราว่าแสนหนึ่งก็ขายแต่ว่าบ่ต่อดอกแสนหนึ่งนะขายซื้อแสนซาวแล้วแหละในข้างนอกมีว่าเงินสามพันเห็นบ่สามพันอยู่ในกระเป๋าข้างนอกหั่น
มีฮอดมีฮอดเช้าบาท
ฮะ
มีฮอดเช้าบาท
มีซาบาทมื้อนี้พี่น้องนอนก็หาที่ตื่นนอนมานี่นอนก็นอนผู้เดียวบ่ไล่ก็บ่นอนนำใดนอน
โอ้คนเด้เนาะเนาะพักเปิ้นห้องนี่
<laughs> โดย <laughs> โดย
นอนเตียงเดียวพี่น้องเอ้ยนอนควงนี่ยันตกมันบ่มีเตียงคู่
ตกนะบ่ปานใดดอกเจ้าฟังข่อยกลบ่ได้กลเสียงดังพี่น้องเนาะ
อ่ะเอ้ย
มองขอบเจอหลายๆลูกหลาน
น้อย
โดย
เลยเอา
โดย
ลำหัวโลลูกหลานเลยก็ซื้อเลข
<laughs> เออ
เลขก็ชื่อมื้อเลิกก็ชะม้อยวับเนาะเออเลขโอ้ยขายลงไม้ก็ชื่อเลขเออถือก็ไม่ถือ
เออ <laughs> ไม่ถึกเนาะ
ขายนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังไปซื้อเลขบ่นี่
คือเขา
ซื้อข้าวเออ
ซื้อข้าวเออบ่เอื้อยอันว่าลูกน่ะยังน้อยๆอยู่บ่ลูกเจ้าน่ะ
ยังน้อย
ผู้ใหญ่สุดจักปี
ผู้ใหญ่สิบสองปี
ผู้ใหญ่สิบสองปี
บ
แม่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
แต่
ผู้หนึ่งมาสิบปีกับผู้หญิง
เฮียนได้ได้เฮียนมาทุกคนบ่
เออ
เห็น
ได้เรียนหนังสืออยู่บ่
เออเห็นผู้หนึ่ง
เรียนเรียนมาทุกคน
ผู้หนึ่งนะ
เออ
จากม หนึ่งบ่มาชามมาเขามีหูนะลืมเลยเขาเว้า
อื
อื
ม
คุณน้อยๆนั่นมหนึ่งคุณน้อยคุณหนึ่ง
ม
ป้าจนบ่จื้อฮอดลูกเรียนอยู่ห้องใด
อีกม ปสี่ เออไม่รู้จักเขาไม่ถามเขา
เอ
เขามา
อ
แล้ว
แล้วเขาดิ้นเดี๋ยวไม่รู้จักเขา
เกิบเกิบก็บ่ได้ใส่บ่แม่
แล้วบัดนี้ลูกผู้น้อย
ใช้
อ๋อใส่อยู่
ลูกผู้น้อยเจ้าจักจักปีเอื้อย
ลูกน้อยนะ
เข้ามาพี่เข้ามาพี่
สี่
ฝน
ฝนตก
ปีลูกน้อยนะ
ตกฝนตกเนาะ
ลูกน้อยนะสี่ปีคน้นั้นนั้น
โอ ทั้งหมดทั้งมวลจักคนนะหกคน
หกคน
หกคนเออบ่ธรรมดาอะไรบ่อะไรแต่เก่านี่ซ้ำเอื้อยลูกต้องใหญ่แล้วเนาะอันนี้ลูกเรายังสิบสองปี
เนาะ แม่น อายุจักปีเลยจ้ะ
ได้แล้วบ่สี่สิบเนาะ
จักว่าแหล้ว
เจ้าเจ้าหั่นนะ
แม่แม่ได้แล้วแม่น้อยได้เอ้ยสี่สิบ
สี่สิบปลายแล้วนี่
โอ้ยสำคัญแหละจากกัน
<laughs>
สำคัญแหละ
โดย
แม่น
เออ หมายความว่าหมู่หมู่เดียวกันนะนี่เนาะ
แม่นแหละ
ลูก
พ่อมาพ่อเพื่อนขายปลา
<laughs> ประมาณประมาณสี่สิบตีเอ้ยหมายความว่าเอาผัวซ่าเติบเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้าผัวใจอายุจักปี
มีหูจักไหมลูกหลานนะ
ไม่รู้จัก
โอ
มีหูจักจะเอา
อื
้
ปีมีหูจัก
ม
ทุกเวียกก็ได้เฒ่าไว้เนาะ
แม่ล่ะโอ้ยไปหาละไม้คู่มือคู่มือคันไม่ได้หาละไม้ไม่ได้เงินลูกไปโรงเรียน
อ่าตื่นแต่จักโมงไปหาหน่อไม้
ใช่ไหมบางเธอก็แปดโมงไปหาละไม้กินเรียบร้อยแล้วไปหาละไม้ให้ลูกนั้น
อืม
โดย
ไปหาให้เวทปีไก่นี้
โดยโดย
โดย
มือคู่มือ
อืม
เออ
ก็พอได้ขายอยู่ก็พอได้อยู่แต่ว่านะ
เออทงสามพันก็หาย
ถุงสามพัน
แม่นเลยสามทงสิบพันก็เอา
สามสามถุงสิบพันก็เอา
แม่น
โอ้โห
นั่นแหละ
อืมอืม
ใครให้อะจะกินจะกินได้เลยหรือไม่คู่มือคู่มือเนาะ
อ่า
โดย
โดย
นั่น
ว่าง่ายก็คือบ่ได้อยู่นะน้องเอื้อยเนาะ
เออบางเธอก็อยู่
ที่ที่ที่หาปลามานี่เจ้าเจ้าก็ได้กินอยู่บ่หรือว่าไล่มาแล้วเอามาขายอย่างเดียว
มีกินแน่
เจ้าของก็ได้กินอยู่บ่
เออกินปลาน้อยๆนะแบบว่ามันเลาะมันอันนั้นมัน
เออตัว ตัวใหญ่น่ะเอามาไว้ขายเอาเงินไปซื้อข้าวเนาะ
เออ แม่นแหละเออ แม่น
อืม
เอาถึง
เออมีแต่ว่านี่แหละซื้อซอยเอื้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
จักเอื้อยจักน้องบุนี่ เพื่อนซะซื้อซอยเพื่อนซะ
คอยเราเป็นเอยเนาะแต่คอยเจอ
อืม
เอาแล้วละมึง
โดยโดยโดยโอ้
เอาหมกกับเจอละลาย
โดยฝนตกก็สิแข่งเมื่อเลยบ่นั่นน่ะ
โดยโดยโดย
แม่นแหละแข้งมือ
ใส่คุบใส่กึบจับเจือนี่ได้เอื้อยเอ้ยฝนตกช้ำเป็นหวัดเป็นไอมายากได้ขนาดเนาะ
นั่นแหละ
ขายบ่กระถัง
โอ้ยกระทั่ง <laughs> คนที่ดอกกับเขาไม่เอา
โดย
เอาหมกกับเจอละลาย
โดยโชคดีเด้อเด้อโดยโดยโดยโอ้ยระวังมื่นซะล่ะ
เจ้า
บ้าที่แจนี่แหละ
เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะไว้นี่เดี๋ยวอะไรอย่าเฮ็ดไปปล่อยไปหยังได้ข่อยเว้านี่เลย บ่ปล่อยบ่ได้นะ เนาะ
ปล่อยลงช่องเนี่ย
ปล่อยลงท้องเลยพี่น้องสิตั้งใจหรือว่าสิคันไปในฮอด
โดย
บ่แม่นเฮือนบ่บุญคงกับเฮือนน้องหัวบ่นี่นะ
บ่าวบุญคงแหละง่ายสุด
เนาะบ่บุญคงง่ายเนาะ
โดย โดย
ข่อยสิเก่งซะหน่อยสมข่อยสิโชว์ฝีมือแบบเอาแบบเจ้าแบบ
โดย
เล่นตามหลังข่อยโดดข่อยสิว่าซี่ซะ
โดย โอ้ยบ่ยากดอกคันเจ้านั่นน่ะข้อยนั่งเข้าถ่ายกินอยู่แล้วข้อยน่ะ
เพราะว่าหยังพี่น้องเอ้ยคันลุงเฮ็ดหยังเนี่ยคำว่ากินข้าวนี่แทบจะบ่เห็นมีเลยแหละเพราะว่าหยัง
โดย
หนึ่งมาเฮาต้องรู้จักวิธีการเฮ็ดนะว่าไรเนาะ
โดย
คือปลาดุกนี่น่ะ คันว่าเฮาอยากให้มันอันนี้ดีรอนี่ เจ้าต้มน้ำร้อน ต้มร้อนแหละเจ้าขามตายเจ้าลวก
โดย
ลวกปุ๊บแล้วเจ้า เทออกเลยน้ำร้อนน่ะ
อืม
แล้วเจ้าก็มาลูดเมือกมันออกบาดนี้
บ่มีข้าว
โอ้ย ถามหาแกงใส่น้ำไม้ส้มอ้อใส่น้ำไม้ส้มข่อยสิบอกไว้ซะ ลืมเมีย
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 ว่าแล้ว กินแกง
เงินในกระเป๋าในเงินในกระเป๋ามีเนี่ยลืมเมีย
กินแกง
คันเงินในกระเป๋าบ่มีก็บ่ลืมลืมบ่ได้พี่น้องเอ้ยลืม
คิดฮอดคือเก่า
คิดฮอดคือเก่าลืมบ่ได้เอาเอาใช้สิมาลืมเจ้าว่าว่าซั่นน่ะ
โดย
อ่าเพราะว่าต้องโทรหาเขาอยู่แล้วเฮ้ยเงินเบิดแล้วเพราะว่า
เออ
ฮะ
พอได้ค่าห้องค่าหอ
<laughs> พี่น้องเอ้ยบ่บุญโทรมาเมื่อกี้นี่ว่า สิขี่รถจักรมานำบ่ได้ว่าข่อยมันเป็นบ้าบ่ข่อยก็ได้เจ้าเบิ่งได้ฝนตกนะว่า
โอ้ข่อยก็สิจอดไว้นี่แหล้วข้อยก็
เนาะไฟสิใบเห็นว่าก็ได้พี่น้องเนาะ คันซ้ำนี่ยัง
คัน บ่คันฝนบ่ตกไปได้อยู่เนาะ
น้อย บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยอ่าบ้านเฮาบ่ตอนนี้น่ะพายุเข้าประเทศลาวตอนนี้พายุลงแฮง
โดย
อ่าว่าง่ายก็คือ อ่าพายุ ฤดูใกล้สิเบิดผลว่าง่ายซะ
โดย
คือว่ามารอบนี้นี่คือมาให้ปลาลงต้นลงลีเลยแหละ
แม่นอีก
เบาลีโทรมามื้อเช้านี่นะบ่ไรเอ้ยเขายกปลาขึ้นมาน่ะเขาโหเจ๊งเจ๊งแล้วว่าเขาเอาเมื่อเป็นรถไถบางแน่อยู่บ้านเฮาน่ะ
คักอีหลีเนาะ
อ้าวปลาดุกแล้วว่าปลาดุกปลาดุกอีหลีโลแล้วว่าแบบ
อืมปลานี่ยามนี้นี่ อยู่บ้านเฮานี่สิบ สาวพันนี่ บ่อยากเว้าลุงเอ้ย
<laughs> คือแบบว่าอันนี้เนี่ยเพิ่นขายแล้วก็อีกอย่าง
แม่นอีโตนโตนลาวซื่อๆ
อันนี้คือแบบว่าเฮาซื้อเพราะว่าหยังพี่น้องซื้อเพราะว่าดูตนเพิ่น
อืมลาวว่าบ่มีข้าวกินเนาะ
เราว่าบ่มีข้าวกินลูกก็หกคนแล้วว่ะ ใจจริงเนี่ยบ่แม่นต้องเว้าได้อยู่บ้านนี่คันได้ห้าสิบนี่ป๊าดโตพออยากรับสัพพาพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาแม่นบ่ล่ะบ่ไร
แม่นคันช่วงนี้นะ
อ่ะ
อ่า
มันบ่ได้อึดโดยเฉพาะฝนตกแบบนี้น่ะ <coughs> ก็หาบมาขายนี่
บ่มีไผซื้อเลยแหละอยู่นากินอยู่นาไผนามัน
อ่ะ โดยเพราะว่านี่เขานั่งโต๊ะนั่งรีนี่เขาเอาขึ้นมาบาทหนึงได้เทื่อเป็นคู่เป็นคู่
แม่น
ปลาดุกนะปลาดุกปลาดุกนาพร้อมได้เหมือนปลาดุกพันธุ์ได้นี่ปลาดุกพันธุ์ได้นี่นะ
แม่น ปลาดุกพันธุ์มีอยู่ตัวหนึ่ง
โดยแต่ว่ามันมันมันอยู่นะแต่ว่ามันก็สิแซ่บอยู่ปลาดุกพันธุ์ก็ตามแต่ว่าแซ่บ
โดย โดย
ข่อยน่ะบ่แม่นข่อยบ่ได้ติปลาดุกพันธุ์ปลาดุกนาน่ะ
ได้เบิดข้อยก็
เพราะว่าหนึ่งมาลำดับแรกเลยก็คือ ปลาดุกพันธุ์มันแฮงแฮงใหญ่แฮงซีนหลาย
โดย
แม่นบอกว่าอะไรจะว่าบ่ซั่นน่ะเพราะว่ามันอยู่ทุ่งนานี่กินจังได๋ก็แซ่บปลาดุกนี่
โดยแม่น โดย
มันอยู่ธรรมชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
บางคนว่าปลาดุกเลี้ยงน่ะมันอยากคาวอยากหยังหั้นนะ
มันอยู่ที่การวิธีการเฮ็ด
มันอยู่ที่คนเฮ็ดเนาะ
โดยบางเทื่อแบบว่าเขาเลี้ยงก็แม่นอยู่น้ำมันน้อยแต่มันกุยนั่นน่ะกินมันกุยกินกินปลาดุกอุยนะบ้านบ้านเฮาเอิ้นปลาดุกอุยเนาะปลาดุกปลาดุกอันพันธุ์นี่
โดย โดย
กินปลาดุกอุยมันสิ
เบิดมื้อเบิดเว็นแหล้วมื้อนี้ลุงนะ
โดย
ออกไปนี่ก็จักสิไปถ่ายหยัง
ยังว่าอยู่
อ่า
สิ่งแรกออกไปนี่ก็สิไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินก่อนนี่
โดย
พอต้องใช้โทรมาบ่
โทรมาอยู่
เออ หมายความว่า
บ่ไล่บ่ไล่ มา ตะเป็ด
กินต้มเป็ดโอ้ยขมังเลยพี่น้องเอ้ยไปฝนตกซี่มันก็บ่ม่วนนะ
เมื่อวานนี่บ่ได้กินมื้อนี้จัดใหม่เพิ่นว่า
เออเมื่อวานนี่นัดกันพิษพิษเป้า
อ่า โดย
ได้อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเอื้อยแล้วมาขายตอนเวลาฝนตกพอดีเลย ฟ้าฝนก็ลงมาพายุเข้าว่าซั่นพูนฮอดวันที่สามสิบพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นว่าวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดพุ่นแหละเพื่อวิทย์พายุนี่ อยู่ อ่าทางเมือง จอมพรทางแก้งกอกพี่น้องเอ้ยทางอันนี้น่ะท่วมเบิดที่นั่นพี่น้องเอ้ยแถวบ้าน
น้ำท่วม
อ่า อิหยัง บ้าน หลงลงหลงดิ่งนี่แม่นเบิดเลยท่วมเบิดเลย
ลงดิ้งท่วมแล้วบ่ อ๋อ
หลงดิ่งบ้านพ้นเฒ่าอ่าอ่าพ้นเฒ่าหลงมอนนี่
โดย
คำเฒ่าหลงมอนนี่อันนี้ท่วมเบิด
โอ
แถวนั้นน่ะ
้
บ่ได้เรือหยังได้บ่ไร
ครับ เข้าตะเดวอิหยังแถวนี้เนาะ
แม่นแม่นท่วมเบิดเลยเพราะว่า ขนาดว่าทาง อ่าอย่างบ้านเครือเขากาดทางอ่าถ้าอันหนองโกมนี่ท่วมหมดเลย
โดย
คันแถวนี้ท่วมนี่บ่ต้องห่วงเลยแหละน้ำหมายความปีนี้มานักอย่างนี้มาปลายปีเพราะ
โดย
นี่นะเพิ่นว่าอยู่ไผเฮ็ดนาซ่านี่ก็สิ เบิดผลพอดีก็ได้เกี่ยวหั่นนะ
โดย
คันผู้ใดเฮ็ดนาไว้นี่คือนาบ่ลีนี่เดี๋ยวนี้นะชุกเต็มนาเลยก้อยบ่ได้เข้าแล้วว่ะจักสิได้ไรแล้วว่ะ
ฝนก็ตกบัดนี้
ฝนก็ตกเทลงมา
อ่า
อ่า
หน้าข่อยกำลังปะลอบปะแล่ออกเดี๋ยวนี้
กำลังกำลัง ท้องแน่คลอดแน่ก็มี
โดย โดย
โดย
ทอดน้ำก็มี <laughs> โดยโดยเนาะไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเอาโอเคสบายเลยเนาะระวังรอบ่บุญมันว่า มารับพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นมาขายปลาดุกก็เลยซื้อปลาดุกไว้ ออมใส่ หน่อไม้ส้มเฮือนว่าบุญคงอ่า นี่แหละช่วงสวยๆนี่แหละบ่แม่นเฮือนว่าบุญคงเฮือนน้องหัวนี่แหละสองเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าจนน้ำๆรวย
โดย
สุขภาพแข็งแรงพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายสบายดี